สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป พบกับพี่น้องทุกคนทุกท่านวันนี้ ยี่สิบนาฬิกาครับสองทุ่มนะครับ สิบแปดตุลาคมสองห้าหก พี่น้องชาวนาคอมเมนต์มาถามบ่อยครับอยากรู้ เรื่องที่หนึ่งครับนะครับเงินนาข้าวอินทรีย์ T สาม ปีหกสี่เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้รับการโอนเงิน นะครับ อันนี้ก็ถามมาบ่อยนะครับเรื่องที่สอง เงินค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันนี่ปีนี้ปีการผลิตนี้ ที่กำลังลงทะเบียนปลูกข้าวกันนี้ปีสองห้าหกหกปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ดเนี่ยจะได้จริงหรือเปล่าจะได้ไหม และตอนนี้เป็นยังไง ถึงขั้นตอนไหนแล้วทำนองนี้นะครับก็ถามกันมาบ่อยนะครับ ก็คำถามเหล่านี้ มันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับรู้สึกอึดอัดแทนพี่น้องชาวนาเกษตรกรทุกคนทุกท่าน ทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามที่ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นเงินนาข้าวอินทรีย์ใกล้แล้วครับ ก็ หลายท่านพี่น้องชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนาข้าวอินทรีย์ปีที่สามหรือเรียกว่า T สาม ตั้งแต่ปีการผลิตสองห้าหกสี่นะครับก็เลยมาปีหกห้าหกหก ตอนนี้ยังไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ สี่พัน ครัวเรือนละไม่เกินสิบห้าไร่ นะครับคนที่ลงทะเบียน คนที่ร่วมโครงการถึงสิบห้าไร่ก็จะได้ถึง หกหมื่น บาทนะครับ คนที่ร่วมโครงการน้อยไร่กว่านั้นก็ไร่ละ สี่พัน นะครับ อันนี้ มติคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายน แล้วก็กรมการข้าวกระทรวงเกษตรเขาก็บอกว่าการจ่าย T สาม ของปีหกสี่นี้จะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ หนึ่งพัน รู้สึกจะ หนึ่งพันสามสิบสี่ ล้านเศษๆนะครับ ก็อนุมัติงบประมาณไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้โอนก็เพราะว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการโอนเงินนี้ก็คือกรมการข้าวก็จะตั้งหลังจากมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน หกหก นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้อง ทำเรื่องเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณก่อน ซึ่งการทำเรื่องเบิกงบประมาณก็มีขั้นมีตอนและใช้เวลาตามขั้นตอนตามระเบียบของทางราชการพอสมควรจนถึงวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมยังไม่ได้โอนก็เพราะว่า ยังอยู่ในกระบวนการการเบิกจ่ายงบประมาณจากสำนักงบประมาณนะครับ เมื่อกรมการข้าวได้รับการ จ่ายงบประมาณมาจากสำนักงบประมาณแล้วนะครับกรมการข้าวก็จึงจะได้ดำเนินการ เสนอเรื่องไปยังธนาคารธกส ให้ธนาคารธกสได้ดำเนินการโอน ให้ชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนาอินทรีย์ T สาม ของปีสองห้าของปีสองห้าหกสี่ต่อไปตอนนี้เหลืออยู่อีกไม่กี่ขั้นตอนก็จะได้แล้วนะครับส่วนวันโอนยังไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณนะครับ วันโอนทราบเมื่อไหร่จะนำมาแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านทันทีเพราะว่าเราก็ติดตามข่าวของกรมการข้าวอยู่เป็นประจำนะครับรับรองว่าไม่คลาดเคลื่อนแน่นอนถ้าหากว่ากรมการข้าวแจ้งวันที่ที่จะโอนให้กับพี่น้องชาวนาเมื่อไหร่เราก็จะนำข้อมูลวันที่โอนมาบอกทันทีแต่ตอนนี้บอกให้ชื่นใจไว้ก่อนเลยว่า เขากำลังอยู่ในระหว่างเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณอยู่นะครับเมื่อได้รับงบประมาณจากสำนักงบประมาณเมื่อไหร่ ก็จะมีขั้นตอนเขาก็จะโอนงบนี้ไปยังธนาคารธกสเพื่อให้ธนาคารพร้อมด้วยรายชื่อ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการปีสาม ของปีหกสี่ ธกสก็จะโอนตามรายชื่อตามจำนวนไร่ที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้เงินกันรออีกไม่นานนะครับใจเย็นนะครับพี่น้องชาวนาอินทรีย์ สามปีล้านไร่ T สาม ปีหกสี่นะครับรอนะครับ ก็อึดอัดมากกว่านาอินทรีย์อีกก็คือค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันนี่แหละครับเรียกว่าอึดอัดพอสมควรเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยหยุดอยู่กับที่นะครับก็มีการประชุม กรมการข้าวเอ่อกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ไปแล้วกับ สมาคมชาวนาผู้ประกอบการค้าข้าวโรงสีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวแต่นั่นเป็นการประชุมเพื่อตั้งต้นว่าจะมีมาตรการกี่มาตรการที่จะช่วยชาวนานะครับเสร็จแล้ว เรื่องเหล่านั้นก็จะต้องถูกเสนอไปยังที่ประชุมคณะกรรมการนบขหรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติก่อน และเมื่อคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินี่เขาพิจารณาอนุมัติ เห็นด้วยเห็นชอบด้วยตาม ที่มีหลักการกันนั้นมีมีหลัก มีมาตรการกันนั้นเขาก็จึงจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการต่อไปแต่ตอนนี้ยังหยุดอยู่กับที่เพราะยังไม่มีการประชุมนบขนะครับหรือว่ายังไม่มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินะครับ ก็มีข่าว ยังไม่เป็นทางการก็คือ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการนบขชุดใหม่หรือยัง แต่ก็มีข่าวอย่างไม่เป็นทางการว่า รู้สึกว่า คนที่จะเป็นประธานนบขน่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินจะดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวจากกรมการข้าวเหมือนกันว่า คนที่จะดำรงตำแหน่งประธานนบข ก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ตอนนี้แต่งตั้ง คณะกรรมการชุดใหม่หรือยังก็ยังไม่ทราบ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นายกรัฐมนตรีออกไปเยือนประเทศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อที่จะสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจต่างๆนะกับประเทศ ที่เดินทางไปเยือนเหล่านี้นะครับ ก็ยังนายกรัฐมนตรียังมีภารกิจเหล่านั้นอยู่ พอนายกรัฐมนตรีมีภารกิจเหล่านั้นอยู่ ก็คงจะยังไม่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการนบขนะครับ และยังไม่ได้กำหนดวันที่จะประชุมคณะกรรมการนบขเพราะฉะนั้นเรื่องเงินค่าเกี่ยวข้าวก็ยังหยุดอยู่กับที่อยู่เท่านี้ยังไม่ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ถ้าหากว่ามีการประชุมนบขเมื่อไหร่ผลการประชุมนบขเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะติดตามมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ จากนั้นเขาจะนำเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็จะติดตามข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ตอนนี้บอกสั้นๆว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ก็ให้กำลังใจพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านกันต่อไปนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุข แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ